สวัสดีครับ เพจ Hog Detailing ครับ วันนี้เรามาแนะนำน้ำยาขจัดคราบกันนะครับ หลักๆที่เราใช้จะมีอยู่ สาม ตัวนะครับ ตามในคลิปที่เห็นนี้ น้ำยาที่ใช้ก็จะเป็นผลิตภัณฑ์ของ JttChemical นะครับ หรือจากเพจร้านเคมีภัณฑ์ชลบุรีนะครับ ตัวน้ำยาขจัดคราบของเคมีภัณฑ์ชลบุรีเนี่ยจะมีหลายตัวมากนะครับ ก็เดี๋ยวผมจะมาอธิบาย แล้วก็แยกตามการใช้งานให้ทุกคนได้ ทราบกันนะครับว่ามัน ใช้งานยังไงแล้วก็แบบไหนบ้างเพื่อจะได้ไปเลือกใช้กันได้ถูกต้องนะครับ ตรงตามความต้องการของตัวเองด้วย แล้วก็เดี๋ยวผมจะมา แชร์ให้ดูว่า ส่วนของ ส่วนตัวผมเนี่ยผมใช้แบบไหนแล้วก็ใช้ยังไงบ้าง ตัวซ้ายมือเนี่ยจะเป็นตัวพรีเมียมสุดนะครับ เป็นชื่อว่า สึนามินะครับ เป็นขจัดคราบ ก่อนใช้เนี่ยต้องเขย่ามันก่อนนะครับ มันจะแยกเป็นสองชั้น เขย่าเสร็จปุ๊บ ก็บีบขึ้นมา บีบน้ำขึ้นมา เปิดฝานี้นะครับ แล้วก็บีบน้ำขึ้นมาให้เต็มกระบอกนี้ แล้วก็ใส่ไปในกระบอกน้ำ ปริมาณ ห้าร้อยมิลลิลิตร นะครับ อัตราส่วนผสมก็คือ หนึ่งต่อสิบ นะครับ ทุกอัน ทุกอันนี้ สาม อันนี้ อัตราส่วนผสมเบื้องต้นคือ หนึ่งต่อสิบ หมดเลยนะครับ สามารถ ไดลูทไปได้จนถึง หนึ่งต่อยี่สิบ ได้ทุกอันเลย อ่า ก็ปรับตามความต้องการและการใช้งานของเรานะครับ ตัวสึนามิเนี่ยของผมหลักๆผมจะใช้สำหรับทำความสะอาดพวก สิ่งสกปรกที่เป็นคราบดำๆตามฝากระโปรงตรงนี้นะครับ ที่ มันเช็ดหรือล้างด้วย อะไรแล้วมันก็ไม่ออก ก็จะคือคือใช้ทำความสะอาดคราบตรงนี้นะครับ คราบน้ำมันคราบฝังเข้าไปฝากระโปรงตรงนี้ดำๆแบบนี้นะครับ ตรงส่วนไหนก็แล้วแต่หรืออาจจะเป็นส่วนอื่นของรถก็ได้ นะครับ ที่มันไม่ออกก็ใช้ตัวนี้ฉีดแล้วก็เอาผ้าเช็ด คือฉีดไปปุ๊บพอน้ำมันไหลมันก็จะขาวเป็นทางเลย ออกง่ายมากนะครับ แล้วก็แต่ว่าไม่แนะนำให้ใช้ บนผิวรถนะครับ เพราะมันอาจจะมีออกเป็นฝ้าๆ นะครับ ด้านๆได้ แต่ถ้าใครที่กำลังจะขัดรถอยู่แล้ว อยากจะคลีน ก็ใช้เช็ดเช็ดให้คราบสิ่งสกปรกมันออกก่อนก็ได้นะครับ รถสีขาวที่มีคราบหมักหมมเนี่ยใช้ตัวนี้เช็ดได้ครับ มันจะเป็นฝ้าๆ แต่สุดท้ายแล้วเดี๋ยวเราเอาเข้าไปขัดมันก็โอเค เพราะนั้นมันจะลด ขั้นตอนการทำงานของเราไปได้เยอะเลย เราไม่ต้องเอ่อเมื่อยลูบ ลูบดินน้ำมันเยอะๆ หรือเอาไปขัดแล้ว จะต้องเปลี่ยนใบขัดบ่อยๆนะครับ เพราะว่ามันจะสกปรกเต็มเร็วมาก เราก็เช็ดทำความสะอาดมันก่อน เวลาไปขัดปุ๊บมันจะ ใช้ใบขัดปริมาณใบขัดน้อยลงนะครับ แล้วใบขัดไม่สกปรกมาก เพราะเราเช็ดออกไปละ ตัวนี้จะใช้ในงานประมาณนี้เป็นหลัก ส่วนตัวนี้เป็นสลายคราบสูตรเชียงกงนะครับ ก็ตัวนี้สามารถโดนสีรถได้บ้างนะครับ แต่อย่าทิ้งนาน แล้วก็โดนไปแล้วอย่าไปถูแรงนะครับ อันนี้ก็อัตราส่วนผสมที่หนึ่งต่อสิบนะครับ ผมก็จะใช้ฉีด ล้างพวก นี้นะครับ ตามซอกตามตรงนี้นะครับ ใส่ฟอกกี้ฉีดแล้วก็แปรงถูๆทำความสะอาดตามห้องเครื่องซอกซอกมุมต่างๆนะครับ การชนหน้านะครับ ผสมน้ำหนึ่งต่อสิบถึงหนึ่งต่อสิบห้าก็ฉีดฉีดฉีดแล้วก็เป็น สลายคราบดินโคลนแมลงที่ติดอยู่หน้ารถนะครับ ตาม อย่างนี้ นะครับ ก็จะหลุดง่ายขึ้น อันนี้ก็ไว้ล้างโซนในห้องเครื่องนะครับ ตาม body ตรงนี้ต่างๆ ตัวนี้ใช้ได้นะครับ ส่วนความแรง มัน มัน ก็พอๆกันนะครับ แต่อย่างที่บอกว่าตัวสีเขียวบางทีไปเช็ดไปเช็ดตรงส่วนนี้ มันอาจจะออก ออกเหมือนกัน แต่มันออกช้ากว่า Sunami นะครับ Sunami มาล้างตรงนี้ได้ไหม ได้ครับ ก็โอเค แต่เพียงแต่ว่าตัวนี้ตัวนี้ราคามันสูงกว่าตัวนี้นะครับ มันเข้มข้นกว่า แล้วก็คุณสมบัติในการทำความสะอาดพวกคราบฝังตรงนี้มันทำได้มากกว่าตัวนี้ แต่ตัวนี้ล้างห้องเครื่องคราบน้ำมันดินโคลนแมลงอะไรโอเค นะครับ ผมก็จะแยกกันนะครับ ส่วนตัวนี้เป็น SUD เป็น สลายเป็น เอ พี ซี ดีกว่า มันไม่ได้เป็นสลายคราบนะครับ เป็นตัวขจัดคราบน้ำยาขจัดคราบอเนกประสงค์ ตัวนี้ผมจะใช้ เป็นหลัก ส่วนใหญ่ก็จะใช้ตัวนี้ผสมที่หนึ่งต่อสิบ เช็ดตรงนี้ก่อน ว่ามันออกไหม ถ้าออกก็คือจบนะครับ ล้างห้องเครื่อง ฉีดล้างทำเช็ดทำความสะอาดพวกพลาสติกอะไรพวกนี้ครับ มันจะดำ ดำ พอมันแห้งแล้วปุ๊บมันจะไม่กลับมาซีดขาวแล้วมันจะดำเลย ล้างตามซอกตามพวกนี้ ตัวนี้ทำได้ทุกอย่าง นะครับ เช็ดพลาสติกเช็ดอะไร เช็ดเสร็จปุ๊บมันจะเป็นดำๆแบบนี้ มันจะไม่ มันจะไม่ซีด ซีดขาวนะครับ เช็ดรองเท้า กระจก body รถได้ เช็ดคราบน้ำยา ขัด เวลาเราขัด ขัดรถเราไว้เช็ดคราบน้ำยาตัวนี้ก็เช็ดได้ เช็ดเสร็จปุ๊บผิวจะสะอาดเอียดเลยนะครับ แล้วก็สามารถไว้เช็คได้ด้วยว่าน้ำยาที่ขัดเนี่ยมันมีสารกลบรอยเยอะไหม ถ้าเราเช็ดไปปุ๊บเนี่ยเราจะรู้ทันทีเลยครับว่า มันมีสารกลบรอยหรือไม่กลบรอยนะครับ
กิโลร้อย เรียนเชิญในพี่วันที่ผมมาเลยหลังรถการหลังครับวันนี้ขึ้นกันมาเยอะ
ก็ เช็ดอะไรได้อีก ภายในนะครับ คอนโซลเบาะหนังทำความสะอาดผสมที่ หนึ่งต่อสิบห้า ถึง หนึ่งต่อยี่สิบ เช็ดได้เลยครับ หนัง ไวนิลพลาสติก จะสะอาดแล้วก็มีความดำเข้มขึ้นมานะครับ แต่อาจจะไม่ได้ดำเท่าน้ำยาเคลือบภายในที่จะมาเคลือบแล้วก็ดำเงาอะไรแบบนั้นไม่ถึงขนาดนั้นจะดำแบบเหมือนเนื้อเนื้อเนื้อยางเนื้อหนังเนื้อพลาสติกใหม่ๆนะครับ ก็ใช้งานได้ดีมากเช็ดทุกอย่าง ผมตอนนี้อันนี้ผมใช้เช็ดทุกอย่างเลยในบ้าน เตาแก๊สโต๊ะอาหารเช็ดได้หมดเลยนะครับ ก็ chemical มันเป็น food grade หลักๆผมจะมีใช้อยู่สามตัวนี้ในการทำความสะอาดภายนอกแล้วก็ขจัดคราบสิ่งสกปรกนะครับ ตรงนี้ล้อแม็กผมก็ใช้แซะฉีดฉีดแปรงถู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 นะครับ ไม่ออกก็ค่อยขยับขยับไป ก็ปรับเปลี่ยนตามหน้างานครับนะครับสามตัวนี้ก็แบ่งตามการใช้งานแบบนี้นะครับ ตัวนี้ก็จะคาแคร์ใช้เยอะเป็นหลักตัวนี้นะครับ ที่เราก็จะทำแบบนี้นะครับ ผมส่วนใหญ่ผมจะไม่ค่อยเอาน้ำฉีดไปในห้องเครื่อง เพราะว่าเคยทำแล้วมีปัญหาก็เลยไม่กล้าทำอีกเลยนะครับ ก็บอกลูกค้าว่าขอเสียเวลาหน่อยละกัน เอาที่ผมสบายใจผมใช้แบบแต่แบบนี้นะครับ แต่คนที่ทำเป็นเขาฉีดไปมันก็ฉีดได้ครับ แต่ว่าผมอาจจะเข็ดแล้วนะครับ ผมขอทำแบบนี้ละกัน ก็เสียเวลาหน่อยละกันนะครับ รอนิดนึงก็เอามือล้วงให้นะครับ ก็จะแหกตามแขนตามนิ้วตามนี้เนี่ยต้องใส่ถุงมือแบบนี้นะครับ ก็คนที่ล้วงเยอะๆก็จะรู้ว่ามือมันก็จะแหกเป็นโดนบาดโดนอะไรบ้างอะไรเงี้ยครับ แต่ว่ามันคือความสบายใจของเรานะครับ แล้วก็ลูกค้าด้วยนะครับ ลูกค้าบางคนรถเขาทำมาแบบว่าทำมาเยอะนะครับ แต่งเยอะทำเยอะบางทีก็เราก็ไม่อยากไม่อยากเสี่ยงนะครับ ไม่อยากพลาด ก็ใช้วิธีแบบนี้นะครับที่นี่แล้วก็จะใช้น้ำยาที่ขจัดคราบอยู่สามตัวนี้เป็นหลักๆนะครับ ก็ถ้าใครอยากรู้ว่ามันใช้งานยังไงก็ลองลองไปหามาลองใช้ดูนะครับ ในปริมาณที่นิดๆหน่อยๆไม่ต้องเยอะมาก หรือมีเพื่อนคนไหนใช้กันอยู่ก็ไปขอแบ่งมาลองใช้ก่อนก็ได้นะครับ แล้วก็ลองดูครับของคนไทยก็ของดีมีคุณภาพก็ยังมีอยู่นะครับก็คลิปนี้ก็มีประมาณเท่านี้นะครับเคล็ดลับในการทำความสะอาดห้องเครื่องแล้วก็ขจัดคราบสิ่งสกปรกของที่ Hog Detailing นะครับ ก็คลิปนี้ก็ลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ